สวัสดีครับ แม่
อ่าวันนี้เด็กๆจะมาทำอะไรคะ
ปลูกผัก
ปลูกผักอะไรเอ่ย
ปลูกต้นผักศูนย์ตัว
อ่า วันนี้สแตมได้อะไรคะ หอม อันดาได้อะไรเอ่ย หอม แจ็คพอตได้อะไรครับ ผักกาด บอสได้อะไรเอ่ย
ผักกาด
หอม
หอม
ใบพลูได้อะไรคะ
ผักกาดได้สี่สิบหมดเนี่ย
ได้สี่สิบมาเลยค่ะ อันนี้ได้ถั่ว ลาลี่ได้อะไรคะ หอม
ไหนถั่ว
พัตเตอร์ได้อะไร
ผมเป็นผู้ได้เท่าไหร่
ผักอะไรคะ ดูสิ
ได้สี่สิบเมล็ดของเขาอะถั่ว
ผักคะน้า อ่ะของ
เรามีขนาดนะ
ก้าวเล็กได้อะไรครับ ได้รูปอะไร
แตงกวา
แตงกวากล้วยได้อะไรคะ
เขา
ได้ผักสลัด
เขาได้กระเทียมด้วย
ของอัญชันได้อะไรคะ
สลาม ผักสลาม
หัวหอม
เขาได้ผักสลาม
ของอะไรคะ
เขาไม่ปลูก
ผักอะไรเอ่ย
เขาไม่ควรปลูกได้เท่าไหร่เนี่ยผักผักสลามเนี่ย
ได้ผักบุ้ง ของก้าวใหญ่ได้อะไร ได้หัวหอม
ไม่อยากโดนสิ
พอปั้นได้อะไรครับ
หัวหอมกุ้งแช่น้ำปลา
หัวหอมเตชินได้อะไรครับ หัวหอมอ่ะ
ผักบุ้งแช่น้ำปลาน้ำปลาตาคม
เราก็จะไปปลูก
น้ำปลาตาคมหอยหลอด
ผักสวนครัวกัน
เคยดูไหมนี่เน่กูจะเอาคิวเส้นเหรอ
อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างคะ อุปกรณ์เรามี
กันค่ะ
กระถาง มีอะไรคะ ดิน แล้วก็ หัวหอม ก่อนอื่นเลย เราก็จะเตรียมดินก่อน เดี๋ยวคุณครูจะเทดินให้ โอเคไหมคะ
จะนอนหลับ
อ่ะ เตรียมดินให้ก่อน
เออนี่ไงดิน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 เอาไป
เอาไปเพื่อนอะไรโอ้
โอ้โหแบบนี้นี่เองโอ้โคตรเยอะเลยหกหกเลยโอ้โห
นี่แหละ
นี่แหละที่เข้าเลยนะ เออโอ้ เอาทาเหมือนขี้เถ้าโอ้เหมือนขี้เถ้าเลยเขาชอบเล่นนะแต่มันเหมือนขี้เถ้ามากกว่า
เหมือนปืนเลยอ่ะ ปืนอ่ะ โอ้
เหมือนอะไรคะ
เหมือน
ขี้เถ้า
เหมือนขี้เถ้ามันดำดำอ่ะขี้เถ้าเลย
โอ้
มันก็บอกว่าเหมือนขี้เถ้าอ่ะเหมือนขี้เถ้าใส่ขี้
มือ
เปื้อนก็ล้างได้
เถ้า ขี้เถ้าก็คือขี้เถ้า
ถ้ามือ
ไม่ตลกอ่ะ ขี้เถ้าก็คือไฟผี
ไม่ใช่ของ
ขี้เถ้าก็คือไฟ
เรียน
ไฟผี เถ้ามันคืออะไรวะเนี่ย
ว่า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่รู้ไหมว่าสีแดงต้องสองสีแดง
โอ้ยางเขาก็มาไม่ได้อ่ะ
ถ้าพี่เปิ้ลอ่ะพูด
อ่ะ
พูด
ในเมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้ว เราทำอะไรต่อคะ
จะไม่เล่นด้วย ก็ได้
เราก็จะ
ก็ได้
ใช้หัวหอมที่เราเตรียมไว้มาเสียบไว้ตรงนี้นะคะ เสียบลง
โอ้โห มือดำเป๊ะเลย โอ
อ่ะเดินเข้ามาหาคุณครู
้มือดำเป๊ะ ดำอยู่ ดำอยู่เลย
เสียบลง
เสียบ
ไอ้หน้าตลกอะ
เสียบ
ไป
อย่าเพิ่งเสียบนะ
ทำไมต้องเสียบเลยอ่ะแปดอันนี่
สนุกอะ แบบเหมือนสนุกสนุก
เขาเคยปลูกแบบนี้มาก่อน
ไป ไม่เคยปลูก
เขาไม่ยิงสีนี้เขาผู้ชายสีเขียว มันนึก
คนได้อะไรกินหัวหอมคนน่ะต้องกินกับกับข้าวกับหัวหอม
เขารู้
เขาก็มือดำล่ามันกลัวเละ ห้าหอมหอม
เออ
เก้าเก้าเล็กกับเก้าใหญ่ คัตเตอร์ไป
เก้าเล็กกับเก้าใหญ่เก้าเล็กกับเก้าใหญ่
ไปไหน ไปนั่งรอ
เขากินไปแล้ว
พอละ เฮ้ย
กบหรือไงอ่ะ
ต่อไป เขากินไปแล้ว
ใบพลู
ลึกสิต้องลึก
กระเทียมไปแล้วกินไปแล้ว
ไม่ต้องลึกเท่าไหร่หรอก
มาแล้ว
ไม่หูอย่าฝั่งลึก
อ่ะ
อ่าบอส
ครูครูครับฝั่งเท่านี้ใช่ไหมครับ
อ่าแจ็คพอต
แต่คุณครูนะให้ฝั่งลึกก็เล็กไปภู คุณครูนะเหมือนก็เล็กไปภูอ่ะฝั่งลึก มากเอาออก
อันดา
กูไม่ได้ฝังเท่านี้
เอาลากมันลงข้างล่างนะลูก
เอ๊ะ โอ้
นี้เหรอ
โห
อ่าสแตม
มันลึกนี่ คุณครูจิ้มลึกหรือเปล่า มันก็ทำได้สวยเนี่ย
โอ้โหมือเขาดำมา
เอาลาลี่
เอาไปพูไปจับตอนนั้นทำไมมันยังมีอยู่คนละเขา
นั่นนี่ มือเขาก็ดำ
มือเขาไม่ดำเลย
เอาคัตเตอร์
มือเขาไม่ดำ มือดำอ่ะเฮ้ยของเขาไม่ดำเลย
อ้าวอัญชันตัวนี้หมดหรือยังลูกหมดแล้วเอาอัญชันเอาตัวนั้นค่ะ
เอออย่าจิ้มสิ
ไม่ดำได้ไง
อัญชันกระบะสีฟ้าลูก
นี่ของเขาไม่ดำเลย
เอ
อืมเขาก็ไม่ดำคนเก้าดำไม่ได้เลย
อ
ครับผม
เขาไม่ดำ
โอ้ย
ใบกล้วย
อยากรู้นี้สิ
ไปยืน
เก้าเก้า
อ่าแต่ชิ้นมา
นี่เขามือเขาไม่ดำ
มือเขาไม่ดำมันต้องถูถูโอ้ย
แบบอยู่นี่ ก็ เสียบมือเขาก็ไม่ดำ เขาจะกบมือดำแค่นี้เอง
มือ นี่เขากบคนเขาเจ็บไปชอบ เขาไม่ดำ
ก็มันจะกบเอง
แต่ดำนิด
อ่ะข้าวปั้นมาใครเสียบแล้วถอยให้เพื่อนเข้ามาลูก
เฮ้ย
อย่ากบลึก มันไม่ได้เห็น
หัวมันไม่
ของเขาบ้านอย่ากบลึก
<laughs>
แกก็ด้วย
มาไอรีนมา
ไอ้ลิ้น
โอ้
อ่าขยับให้เพื่อนเข้ามาหน่อยลูก
มือดำเลยอ่ะ
ข้าวเขา
ก็ถูกสิ ค่อยไปล้างมือ โอ้โหลึกเกิน ลึกเกิน
ใบกล้วยปลูกหรือยัง เอาเข้ามาค่ะใบกล้วยเข้ามา
โอ้ทำไม อ้าวเอ้ยเขา
มีไฟ แต่ว่า
มือ คุณครู
ทำไมเราไม่ได้
เขาก็กลับ สี่
ไม่มีไฟ
สี่ชี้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 
ไม่ของแท้ของดา
นี่ของแท้
มือเขาไม่เปื้อน
นี่ของเขา นี่
อ่าเรียบร้อยหรือยังคะ
ไม่มี
เรียบร้อยคุณครูก็จะเอาน้ำมารดนะคะ
ดีดแม่งเลย
อ่ะ เออ
อ้าว รัก แต่มันเล่นเล่นไม่ใช่แบบเกมนะ แบบเลย
พึบพับพึบพับพึบพับ ไก่น้อยเกาะคอนบอกเวลาตื่นนอน อ่ะพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วอ่ะสวัสดีค่ะเด
ส็
กๆ
วัสดีค่ะคุณครูแม่ครู
อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราเจอกันวันพุธที่สิบเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
สา
สี่
ม
หกสิบสี่อ่ะเมื่อเช้า
เราจะบ้านบ้านไม่มี เรื่องสุดท้าย
เราเข้าแถวเราใส่วันนี้เราใส่ชุดอะไรคะ
พระ
ชุดพละเมื่อเช้าเราเข้าแถวเราออกกำลังกายใช่ไหมคะพอเข้าแถวเสร็จปุ๊บคุณครูพามาทำอะไรคะเมื่อเช้า
ต้นไม้
ปลูกต้น
ไม้ เอาแล้ว
ต้นไม้หรือต้นอะไรเอ่ยต้นหอม
ใช่
เป็นผักพืชผักสวนครัวคุณครูจะพาเด็กๆพาปลูกผักที่กินได้คุณครูมีผักอะไรนะให้เด็กๆเมื่อเช้าใครได้ผักอะไรบ้างมีต้นหอมมี แตงกวา
เขาชอบกินแตงกวาเขาชอบกินแตงกวา
ผักกาด สลัด ถั่ว
คณะ
และอะไรอีกคะ
คณะ
แล้วนะมีตั้ง
คณะของเขาคณะ
เยอะแยะมากมายเลยเมื่อเช้าที่คุณครูให้พาเด็กๆทาน
ก็มีผักคณะ คณะ คณะ
อ่ะมาค่ะ
มาเท่ากันว่าใครสูง
อ่ะ
มันจะ
เอาที่ศูนย์ขึ้นมานับหนึ่งสองสามพร้อมกันดังๆค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ที่หนึ่งมาแล้ว
สลับแล้วหนึ่ง
อ่ะสลับหรือยังคะ
สลับแล้ว
สลับแล้วเราก็จะเป็นที่
เอา สอง
สองอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ที่สองมาแล้วเป็นหูกระต่าย อ่ะหนึ่งสองสามพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามที่สามเป็นอะไรคะ
แมวมี
แมวเหมียวอ่ะหนึ่งสองสามพร้อมกันอีกที
อันนี้สาม
หนึ่งสองสามที่สี่เป็นเสือ อ่ะหนึ่งสองสามที่ห้าเป็น หู อ่ะเราจะมานับเลขจินตคณิตพร้อมกันหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ ข้างซ้ายจะเป็นหลักหน่วยข้างขวาจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยสับเซต
ตัดใจ
พร้อม
สอง
สับเซต
สามสี่
พร้อม อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้
สิบ สิบฝั่งนี้จะเป็นศูนย์ฝั่งนี้จะเป็น สิบ สิบตัวนี้คือเลข หนึ่งกับเลขศูนย์ถ้ายี่สิบก็จะเป็นอย่างนี้นะลูกนะ อันนี้เลขสองกับเลข ศูนย์เอาไหมสับเซต
สิบ
พร้อม
สอง
สับเซต
สามสิบ
อันหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบอันนี้ชี้ออกมาใบกล้วยนับด้วยค่ะ ยี่สิบเอ็ด
เป็นหนึ่ง
ยี่สิบสอง
สอง
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
เก้า
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบเอ็ด
สี่
สามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสิบสาม
สามสิบสาม
สามสิบสี่
สามสิบสี่
สามสิบห้า
สามสิบห้า
สามสิบหก
สามสิบหก
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
สามสิบแปด
สามสิบแปด
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบสอง
สี่สอง
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบหก
สี่สิบหก
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันพร้อมกันดังๆค่ะสัปดาห์หนึ่งมี
เจ็ดวันคือหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารสีชมพูสี่วันพุธสีเขียวห้าวันพฤหัสบดีสีส้มหกวันศุกร์สีฟ้าเจ็ดวันเสาร์สีม่วง
อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเอาคำทักทายสิบประเทศอาเซียนประเทศไทยมีอะไรบ้างคะประเทศไทย
สวัสดี
เวียดนาม
สิงคโปร์
บรูไน
สลาตัน
มาเลเซีย
มาเลเซีย
อินโดนีเซีย
มาเลเซีย
สิงคโปร์
นีฮาว
ฟิลิปปินส์
กูมุตา
กัมพูชา
สวสลี
เมียนมา
นิคารา
ประเทศลาว
สบายดี
ประเทศลาว
สบายดี
ตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะข้อตกลงให้องเรียนข้อหนึ่ง
ไม่พูดคำหยาบ
ข้อสอง
ไม่กินขนมในห้องเรียน
ข้อสาม
ไม่ขโมยของเพื่อน
ข้อสี่
ของแม่ไม่ได้เรียบร้อย
ข้อห้า
อนุญาตอนุญาต
อ่ะวันนี้ เราเรียน เกี่ยวกับ
ลืมเท่ากอแก่ของไข่ยังอ่ะ
ตัวอักษรตัวอักษร อ่ะดูพลิกหน้านี้ขึ้นมาค่ะ
ไม่แล้ว
พลิกหรือยังคะ
แล้ว
พลิกขึ้นมาแล้วอ่ะ ตัวสัญลักษณ์ตัวอักษรตัวนี้คือตัวอะไรคะ
ชอ
ชอช้างชอช้างเราอยู่ไหน
ช้าง หลัง
อยู่ข้างหลังเอาให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมาหนึ่งแท่งค่ะ
ระบายเหรอ
สีอะไรก็ได้
เอาเอาสีชมพู เขาอยาก
ได้หรือยัง
เอาสีเหลือง เอา
อ่ะกลุ่มนี้ทำไมไม่มีสีไปเอาตะกร้าสีมา
สี เอาเอาคุณแม่ฝนไอ้เขียนสอง
เขาขอสี
คุณระบายเลยได้ไหม
เอา
ผัดเอา ผัดเอาสี
เอาพอ
เนี่ย ทุกคน
เอาสีระบายระบาย
ระบายเข้มสวยไหมอ่ะ ทุกคนระบายเข้มสวยไหม
มีคนระบายสีชาแล้วครับ
คุณครู
เอา
ทำสีนี้ได้ไหม
มาครับได้แล้ว อ่ะใครหยิบสีขึ้นมาแล้วใครได้สีแล้วคะ ระบายลงไปที่ชอช้างชอช้างอยู่ตรงไหน
ข้างหลัง
ข้างหลังอ่ะระบายลงไป
ไม่ได้ค่อยๆระบาย
โอ้ยทำแบบนั้น
คุณครูให้ระบายค่ะระบายเลยห้ามออกนอกวงกลมนะคะ ระบายตัวนี้ค่ะ
ต้องค่อยๆระบาย
แล้วค่อยระบายตัวนี้
ต้องพ่อแม่ฝน
ระบายนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยพลิกกลับมา
ระบายอย่าง พ่อแม่ฝน เขารู้กอไก่ตรงนี้กอไก่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ระบายเหมือนของ
ไก่
ของพอตเตอร์อ่ะ
ก็ระบายได้แล้ว
อ่ะชอช้างชอช้างอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังคะ
ข้างหลัง
ข้างหลัง อ่ะตัวต่อไปเป็นตัวอะไรคะ
กอไก่
กอไก่กอไก่อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าให้เด็กๆระบายสีช่องที่อยู่ข้างหน้า
ไม่ใช่ นี่ตรงนี้ ระบายสีส้ม ต้องขอแม่เถิดอังเปาเขียนผิด
ใครหยิบ
อังเปาเขียนผิด
อ่ะไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นอะไร
ให้ระบายสีนะคะ
เหมือนเดิมแล้วกัน
อ่ะ รูปต่อไปช่องช่องต่อไปเป็นรูปอะไรคะ
ระบายเต่า
ตอเต่าตอเต่าเราอยู่ตรงไหนตัวข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหลัง ข้างหน้า
ข้างหน้าให้ระบายตรงไหน
ข้างหน้า
ช่องที่อยู่ข้างหน้าอ่ะ
เอาครูพี่ระบายสี
ระบายลงไป
ตัวเต่าให้ระบายระบายตัวเต่า
ให้ทำเหมือนเนี่ย
ตรงไหนข้างล่างมุกเหรอ
ของ
ไม่มีหรอกไม่เป็นอะไร
พ่อป้าเนี่ย
นี่
ไหนกอไก่หนูอยู่ไหน
พ่อพ่อแม่คนขาย
กอไก่อยู่ตรงนี้
ต่อเต่าใช่ไหมครับระบาย
ไก่ออกจากว่างแล้วดีกว่า
ใช่ค่ะ แล้วค่อยเดี๋ยวเสร็จเสร็จหน้านี้แล้วค่อยกลับมาระบาย อ่ะ มา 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 ดูช่องถัดมา คืออะไรคะรูปอะไรคะ
จอจาน
เอาไหม
อ้อ
รูปอะไรนะ
ไม่มี
ออ่างอยู่ตรงไหน
ข้างหน้า
ข้างหน้า อ่ะระบายไป
เออเอาสีนี่ เอาสีเก่า ระบายออ่างไหมทำไมเอาสีเก่า
เดี๋ยวค่อยกลับมาระบาย ลูก
ระบายแล้ว
อ่ะเสร็จหรือยัง
ยังแล้ว
อ่ะตัวต่อไปรูปอะไรคะ
เต่าต่อพอพึ่ง
ผอพึ่งผอพึ่งอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้าข้างหลัง
ตรงไหนนะ
ข้างหลัง
ข้างหลังระบายข้างหน้าหรือข้างหลังคะ
ข้างหลังถูกแล้วถูก
ข้างหลังอ่ะจัดไป
ถูกแล้วเขียนไปโอ้ฝนเขียน
จัดไปค่ะ
โอ้ฝนทำไมเขียนผิดนะ
อะไรผิด
ว่าไม่เป็นไรหรอกของหนูอ่ะ
ไหน
คุณครู
อะไรผิด
ทำไมต้องเขียนด้วยอ่ะ
คุณครูให้เด็กๆเห็นเฉยๆอ่ะตัวต่อไปช่องสุดท้ายคืออะไรคะ
ยอผู้หญิง
ยอผู้หญิง ข้างหลังไหม
ข้างหน้า
อ่ะตบมือให้อัญชันหน่อย
พ่อเดี๋ยวค่อยกลับมาระบาย
อ่ะเสร็จหรือยัง
ยังก็เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งระบายรูปนะ แล้วค่อยพลิกกลับมาทำ
ผู้คนจะผู้คนอย่าเพิ่งระบายเหรอ
อย่าเพิ่งระบายรูป
ไม่ระบาย
อ่ะ
ไม่ระบายแล้ว
ระบายตัวนี้
ระบายแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วพลิกมาอีกด้านหนึ่งค่ะลูกขา
ยังไม่เสร็จเลย
อ่ะยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
เขาใส่แรง
เสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ไหนยังไม่ได้ระบายความพึ่งเลย
หนูไอ้นั่นไว้หรือยัง
เสร็จแล้ว
ระบายพอพึ่ง
เขาปั้นก็ทำหน้านี้เสร็จแล้ว
แล้ว
เสร็จแล้ว
อ่ะพลิกมาด้านนี้
เสร็จแล้ว
แล้ว
พลิกแล้ว
มันลบไม่ได้ลูกมันไม่ออกสีมันไม่ออก
พลิกแล้ว โอ้
ไม่เป็นไร
หน้านี้โคตรยากเลยจะหาของนี่
เอาเหรอ
เดินดูข้างนอกเนี่ยโคตรยากเขาอยากเป็นทหาร
เขาอยากเป็นกอไก่
กอไก่เขาอยากเป็นลิงเขาอยาก
เขาอยากเป็น
อ่ะพลิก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 หน้าไป
เป็นลิง เขาอยากเป็นม้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เขาอยากเป็นไก่เขาอยากเป็นเรือ
เขาอยากไก่เขาอยากเป็นลิงเขาอยาก
เขาอยากเป็นลิง
อันนี้ตัวอะไรคะสัญลักษณ์มันตัวอะไร
เป็นลิงเขาอยากเป็นม้าลงไปบ้านนี้
ขอพึ่งไหนขอพึ่งหนูอยู่ไหน
ไม่ใช่ลิง
เออ
เป็นม้า
ระบายไป
เป็นระบายช่วยเพื่อนก็ได้
ไก่
ไม่ต้องไม่ใช่ชอเชอ ยอผู้หญิง
เฮ้ยเหมือนมาลำเลยอ่ะ
โมง
ระบายหูข้าวเนี่ย
สี่โมง
แปดสิบ
อ่ะไม่นอนค่ะไม่นอน
สี่โมงสามสิบ
ผู้คน
ฮะ
ลองจากสี่โมงสามสิบอยากให้เห็นเขาสี่โมงสามสิบ
เอาอยากให้ก็เหมือนนางรำ นางรำสิง
อ่ะ
ระบายตรง ลังลังปีตอง
รออังเปาก่อนแป๊บนึง
อะไรอ่ะ อาหาร พลิกแล้วพลิกแล้วพลิกแล้ว
ฮะ
กระดาษของคุณ
มันทะลุไง อ่ะ
Happy birthday
ให้เด็กๆเติมพยัญชนะในช่องว่างให้ถูกต้อง พยัญชนะในช่องว่างให้ถูกต้องคือสัญลักษณ์ข้างหน้าคืออะไรคะ
รอลิง
ลอลิงเราเติมอะไรลงไปคะ
รอลิง
อ่าเขียนลอลิงลงไป
ออ่าง
ลอลิงเราเขียนยังไง
เอ้าเขียนตรงไหนอะ เขาเขียนเป็นแล้ว เขียนเป็น
เขาเขียนเป็น
เขาเขียนเป็นแล้ว เขาเขียนแล้ว
อ่ารอลิง
เขาก็จำได้เขาเขียนอันเล็ก
รอบวกอาเป็นรออา
เขาเขียนอันใหญ่ เจดา
รออาลา อ่ะเขียนไป เขียนข้างหลังเห็นไหมของคุณครูน่ะ ช่องนี้ช่องนี้
ผดรู้ผดรู้แล้ว
เออ อ่ะพี่ไปไล่ดิ
รู้แล้ว
ใช่ค่ะ
เย้ ผดเขียนตรงไหนเสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วอันนี้ตัวอะไรคะ
รอเรือรอเรือ
ก็มันเขียน
ปิ้วปิ้วปิ้ว รอเรือรอเรือ
ตัวอะไรคะ
รอเรือ แล้วตรงนี้เขียนไหม
ถ้าอย่างนี้
เขาเขียนแล้ว
อ่าเขียนรอเรือ รอเรือหัวอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง
เอาใหม่ให้โอกาสใหม่อีกรอบ ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้า
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้า
อ่าตอบสามครั้งยังไม่พร้อมกันอีก ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้า
ถ้าข้างหลังจะเป็นสระโอ ถ้าข้างหน้าจะเป็นรอเรือ
เรือ
อ้าวรอเรือบวกสระอาเป็น
เขาเขียนแล้ว
รอ อาลา
ยังอ่ะ
เอาใส่สระอาลงไป
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอลบก่อน เขียนแล้วเขาเขียนแล้วเขียนก่อนคุณครูเลย
ยังยังไม่เขียนก่อนแล้ว
ใส่สระอาด้วยสิ
เขาเขาใส่แล้ว แล้วว่าเขียนเป็นรอเรือ
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เอาดินสอเขียนด้วยดินสอ
เขาก็เขียนเป็นรอเรือเนี่ยไอ้กล้วยกล้วยรอเรือแบบนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เออมันพูดจะ
ตัวต่อไปบรรทัดต่อไปรูปอะไรคะ
มา มามา
มอม้าเราเขียนตัวอะไรลงไป
มามา
มอม้าอ่ะมอม้าลงไปค่ะ
เขาเขียนแล้ว อ้าวเขียนตั้งนานเลย
อ่ะ
เออเขียนแล้วเขียนก่อนเพื่อนครูแม่
มอม้าบวกสระอาเป็นมออา
มา
มา
คุณครูแม่ผมไม่เขียนก่อนคุณครูแม่ผล
เขียนเสร็จแล้ว เขียนพร้อมกันเลย
เก่งจังเลยทำไมไม่รอคุณครูบ้าง
โอเค อ่า
อ่ะใครเขียนมอ
ไม่ครูเก่งเหมือนกัน
อา มาเสร็จแล้ว
เขาเสร็จแล้ว
อาจารย์เสร็จแล้ว
แล้วทำไมอันนี้ไม่เขียน
เปิดเขียนเสร็จ
รอ รอเรือไม่ใช่วอแหวน
เขา
ลบ
เสร็จแล้ว
เนี่ย ของเตเอของเตชิเขียนถูก
นี่สองตัวแล้ว แบบนี้ นะทุกคนเขียนอย่างนี้เหรอ
ใช
เขาอยากเป็นทหารแต่เขาเขาก็อยากเป็นทหาร
่ มา ไอตัวต่อไป
เขียนเลย
ตัวต่อไปอันนี้ตัวอะไรคะ
ตัวไก่
กอไก่เขียนตัวอะไรลงไป
กอไก่จะผู้ชายเป็นทหาร
กอไก่
ผู้หญิงเป็นตำรวจผู้ชายแล้ว
กอไก่บวกสระอากออา
กา
กออากา
ต้องดูก่อนว่าตัวทหารเขียนยากหรือไม่ยากพอทหารทีนี้
ไม่ใช่ดอเด็กเหรอ
ไม่ใช่
เอาดอเด็กนะเนี่ย
ไม่ใช่
หรอ โอ้แสดงว่าครูเข้าใจผิด
ก็ก็มันก็ก็มันใส่ชุดทหารอยู่ด้วย สีเขียว
ใช่
อ่ะทอทหารใส่เขียนตัวทอทหารลงไปค่ะ
ก็เป็นทหาร
เก้าเก้ามันคนละบรรทัดลูกลบ
คุณครูแม่ขออย่างนี้เหรอ
เขาก็เสร็จแล้ว
คุณครูอย่างนี้เหรอ
ใช่อาเขียน
อยากอยาก
เขียนตัวทอทหารลงไป
เสร็จแล้วมา
พอห้าหรอ
มันก็เสร็จแล้ว
พอทหาร
ทอทหารบวกสระอาเป็นทออา
อา
เอาใหม่ทออา
อา
ทา
เขาเขียนตรงนี้เขาเขียนแล้วแล้วแล้ว
อาจารย์ถ่ายรูปตั้งนานแล้ว
ใครเสร็จใครเสร็จแล้วยกมือ
เสร็จแล้ว
เขาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เหลือแค่ไม่เอาไปเหลือแค่ไม่
ใส่สระอาข้างหลังไหม
ระบายสี
พูดก็อะไรเขาเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้ว
อืม อันนี้ลบก่อน
เขาเสร็จแล้ว
แล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ้าวลิง
อ่ะเสร็จแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออ
หัว ลิงนี่ผม
อ่ะเสร็จแล้วเรามาอ่านพร้อมกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขอน้ำอ่ะ
เสร็จแล้วเรามาอ่านพร้อมกันลออาลา รออาลา มออามา กอ
มันไม่ผมระบายสีก่อนแล้ว
อา กา ทอ อาทา
ลา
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 รา
ลา
มา
มา
กา
กา
ทา
ทา
อ่านค่ะ ลา
ลา
รา
ลา
ลาหาลิ้นด้วย รา
ลา
มา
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 กา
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 ค่ะ
ห้า
ค่ะ
ห้า
ลา
ลา
เอาหันลิ้นด้วยอะไร
ลา ลา
เอามันพัดกันหมด
มา
อย่าเพิ่งละลายอย่าเพิ่งละลายเลื่อนมาแล้ว
ห้า ห้า
อ่านพร้อมกัน
อะไรนะ
ห้า
ค่ะเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลยอ่ะ ให้เด็กๆลงมือระบายสีให้เรียบร้อย
ระบายได้ระบาย
เขาจะระบายเรือ
เราจะระบายสี
เขาจะระบายเรือสีแดง
สี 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 สีเหลาที่ไหนคะ
เราที่
ถังขยะ
ถังขยะ ใครจะเหลาสีให้ไปเหลาที่ถังขยะ
เดี๋ยวนะ
ไม้มันบินหมด
ขอละ
เฮ้ยตอนเขากลับบ้านน่ะเขาเห็นคาร์บอยด้วยเป็นของจริง
ตอนนั้นเขาเห็นม้าเขาเห็นม้าตอนตัวไปอ่ะใคร
ขี่ม้า ใครซื้อแบบเพิร์มา
เขาเห็นตอนเราขี่ม้า
ใครซื้อแบบเพิร์มา
ตอนนั้นเขาเห็นม้าไฟ
เขาเราจะบอกเลยเขาเห็นคนอะขี่มาทำมาหนึ่งกอกิน
ใครซื้อแพมเพิร์สเอากรรไกรมาตัดแล้วก็ เอาเอาสีฟ้าขึ้นมาแล้วก็
เขาเห็นเขาเห็น
เอาไปใส่แก้ว
อะไรนะที่มันเป็น
แล้วก็กิน
คนขี่ม้าทำมาหล่นไม่ได้โม้
มันไม่ม้า จะใส่ระบาย เขา
ไม่รู้
ใครวะไอ้
ไม่ให้ไม่ให้ระบาย
ถ้าระบายหน้าถึงว่า
ฉัน
กินเป็นสีน้ำตาลนะ
มามามา
เราเราลงไหล
ไปทางละ
มอ
มอ
มอมอ มอมอม้ามอมอ